ဢဝ်မႃးၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၼေႃႈ ၼႆႉလႄႈ น้ำพริกปลาทูครับ ႁိုပ်ႈၼႆႉ ၼႆႉ ၼႆႉ သႂ်ႇၵႂႃႇၵွၼ်ႇ ၸမ်ပဵၼ်ႁၢင်ႈၼွၵ်ႈၵူဝ် ပီႈၼွင်ႉၵေႃႈ။ เรื่องขากว้างกว้างก็จะได้นะ มันแค่ต่อๆ ว่า อันนี้มนต์ทำแบบน้ำพริกปลาทูแห้งครับเนี่ย ก็ไม่เอา มันเป็นจะเฮ็ดมันกินได้ อันนั้นไม่ใช่ต้นมะละกอนะครับ เก๋ เขาเรียกว่าเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้อะ ถ้าจำได้เมื่อไหร่ค่อยมาบอกครับ เผ็ดนะ น้ำมันมี ตาเดี๋ยวไล่นิดนึงครับ ผู้หญิงว่ามีขังของน้องดิ้นขอกับป้านอก เดี๋ยวตั้งเลยนะ นั่นเลยสว่าง หน่อไม้สดๆ ครับ อ้าว เผ็ด เอาคนอื่นมาดื่มตามมานะ มาทางปลาหมี่นึงครับพี่น้องนะ นั่นคือเป็นก้อยเห็ดพันธุ์ครับ แล้วเคยเห็นข้าวเหนียวมันนานมารู้สึกมันติดฟันเนาะ แบบมันยกไม่ค่อยขึ้นอ่ะ หมอเห็ดกับปลากิน ไม่กินด้วยกัน มันกินแต่ล้วน มันคือกันนะ คือก็มันข้าวเหนียว เดี๋ยว ข้าก็เลยเงินเลย 13 12 ก็ไกลเฮ็ดมา เพราะผมเรียน เรามีสายพันธุ์ สายไพ่บอก อันเป็นเทพลำน่ะ
มีแหละ
มันเผาเมื่อ ไปดูแจ้งยิบมีก็แล้วกินก่อนก็ว่า
คนมีได้จ้าง
ก็เฮ็ดนี่มาก็มาบ่เฮ็ดรับตาเฮ็ดเลย ก็เตรียมแบบจะ บ่เฮ็ดเมี่ยง เมี่ยงน้ำพริกปลาทูนะเนี่ย แล้วก็ใส่มีว่าเดี๋ยวเขาเสียในทั้งเสียงนี่ก็หวานนะ นี่ของสุด หน่อไม้ด้วยฮะ มันเป็นผัก น้ำพริกหันน้ำยกขึ้น กึ่งหนังตรงนี้ มันกล้วยเยอะไหม แค่นาทีก็เหลืออยู่ ทำมันได้ด้วย อึบ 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 เออเลย เอามันเถอะ อร่อยจริง อันนี้หน่อไม้สดๆ นะ นะ ลูกคนนี้ မိုဝ်းဝၢင်းၵွင်ႈ မၼ်းၵေႃႈၵိုင်ႇႁႃပႆၸႃႉ။ ႁၼ်ၵူၼ်း ဢူၺ်း ၵမ်းလႂ်ၵမ်းငႃးပွၵ်ႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ။ ဢူၺ်း မိုတ်ႈတိုပ်ႉ ယဵၼ်ၵွင်ႈ ဢိူဝ်ႈ ၶႃႈ လႄႈၵေႃႈ เผ็ดมากๆ นะครับ มนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่เผ็ดก็ไม่ใช่น้ำพริกเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนนะครับ นี่หน้าตาน้ำพริกแบบนี้ของ แล้วหำก็ไม่ของนี่เลยนะ แบบนี้เล่า เล่า อร่อย เมื่อกี้ขี้เหร่ขี้เหร่พี่น้องนะ เล่า เล่าเนาะ หน้าตาก็เล่า เล่นกล้องไม่เหลียวก็เลยไม่เล่านะ ไม่หล่อเหมือนกัน โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ ทั้งสองช่องทางกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ